ประกันโควิด -19 ก็คือเป็นประกันเฉพาะโรคเหมือนประกันโรคร้ายประกันเหมือนประกันโรคมะเร็งประกัน อุบัติเหตุอะไรเงี้ยแต่ว่าประกันโควิด -19 หมายความว่าคือประกันเฉพาะโรค ที่เกิดจากเชื้อไวรัสโควิด -19 ปัจจุบันทั่วโลกเนี่ยมีคนติดมากกว่า100 ล้านคนแล้วก็มีคนเสียชีวิตเนี่ยก็หลักล้านคนเหมือนกันแต่ว่าบ้านเราปัจจุบันนี้ก็ประมาณหมื่นกว่าคน ซึ่งผู้เสียชีวิต ก็ประมาณ70 กว่าคน ระยะรอคอยของโรคโควิด -19 ก็14 วัน คร่าวๆที่ลองดูข้อมูลเนี่ยมีอยู่หลายแบบเหมือนกันแต่ละบริษัทก็มีเงื่อนไขไม่เหมือนกัน คุ้มครองโควิดคุ้มครองอุบัติเหตุก็ยังมีเจอจ่ายจบ มีเจอโคม่าจ่าย จบ เจอโคม่าจ่ายจบ ก็จ่ายเงินก้อนไปแล้วก็มีรักษาแล้วก็ มีเจอโคม่าจ่ายจบ แล้วก็มีคุ้มครองอุบัติเหตุเพิ่มเข้ามาด้วยแล้วก็มีเจอโคม่าจ่ายจบคุ้มครองอุบัติเหตุแล้วก็มีชดเชยรายได้จากการ นอนรักษาตัวที่โรงพยาบาล เจอจ่ายจบก็คือว่า สมมุติไปตรวจโรค เจอเชื้อโควิด -19 หลังจากระยะรอคอย 14 วันแล้วตรวจพบเจอโควิด -19 เงื่อนไข 1 ต้องเป็นคนไทย หรือไม่ใช่คนไทยต้องอยู่ในภายในประเทศอย่างน้อย 15 วัน ต้องไม่มีอาชีพที่เกี่ยวกับข้อห้ามของเขาหลักๆของเขาที่มีข้อห้ามก็คือ อย่างเช่น บุคลากรทางการแพทย์แล้วก็ ทำงานเกี่ยวกับ สายการบินจะจ่ายจบก็คือ ถ้าตรวจพบเจอเชื้อโควิด -19 หลังจาก 14 วันระยะหลังจากระยะรอคอย 14 วันก็จ่ายเลยการประเภทนี้ ของคุ้มครองจะไม่ได้สูงมาก 30,000 50,000 80,000 ก็แล้วแต่ไปดูทุนประกันดูของคุ้มครองดูว่า เป็นยังไงส่วนอีกประเภทหนึ่ง คือเจอโคม่าจ่าย ตัวนี้เนี่ยต้องไปดูให้ดีว่าไม่ใช่พอตรวจโรคปุ๊บเจอแล้วจ่ายเลยไม่ใช่ก็คือ ตรวจโรคเจอแล้วแพทย์ลงความเห็นว่าเป็นอาการโคม่าหรือว่ารักษาไม่ได้แล้ว ก็คือมีสมองตายอะไรประมาณนั้นก็คืออยู่ในอาการโคม่าถึงจะจ่าย ให้กับผู้เอาประกันอันนี้เงื่อนไขของมัน ตัวนี้ของคุ้มครองค่อนข้างสูงหลักแสนขึ้นไป 300,000 500,000 800,000 ล้านหนึ่งแต่ต้องดูว่า ไม่ใช่พอตรวจปุ๊บเจอแล้วจ่ายทันทีตรวจปุ๊บเจอต้องมีอาการโคม่า แล้วบริษัทประกันถึงจ่าย อีกแบบหนึ่งก็คือ เจอโคม่าด้วยแล้วก็มีค่ารักษาด้วยอันนี้แยกเขาแยกของคุ้มครองกันก็มีความคุ้มครองอยู่2ประเภทคือเจอโคม่าแล้วจ่าย และ รักษาค่ารักษาด้วย ตัวนี้ก็ค่ารักษาก็ไม่มีเงื่อนไขอะไรมากตรวจเจอเชื้อโรคโควิด -19 หลังจากทำแล้ว14 วัน อันนี้ก็บริษัทก็ค่ารักษาให้ แต่ทีนี้ มันต้องไปดูตรงนี้มันมีปัญหามันไม่ใช่ปัญหา ตรงนี้ต้องไปดูที่ว่าตัวคุณเอง มีประกันอื่นอยู่หรือเปล่า อย่างเช่นทำประกันสุขภาพไว้ประกันสุขภาพเนี่ยมันครอบคลุมทุกโรคมันไม่ได้เฉพาะโรคโควิด -19 หรือแม้กระทั่งคุณมีสวัสดิการของคุณอยู่จะเป็นประกันสังคม เป็นบัตร30 บาทซึ่งจริงๆแล้วโควิด -19 เนี่ย รัฐบาลเขาบอกแล้วว่ารักษาฟรี ดังนั้นถ้าคุณมีประกันสังคม คุณมีบัตร30 บาท แล้วคุณไปใช้ตัวที่ว่ารักษาฟรีเนี่ย มันก็ ไม่ได้ทำงานก็คือเขาไม่ได้จ่ายยกเว้นแต่ว่าคุณทำประกันสังคมแต่ว่าคุณไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชนที่สำคัญก็คือถ้าคุณมีประกันสุขภาพอยู่แล้วตัวนี้เนี่ย ประกันสุขภาพเนี่ย จะจ่าย ทุกการรักษาของคุณอยู่แล้วถ้าคุณทำไว้2ตัวมันจะช่วยได้ก็ต่อเมื่อกรณีที่ว่า ค่ารักษามันไม่พอแล้วตัวนี้ไม่เข้าไปทำงานแต่ถามว่าเบิกได้2ตัวไหมถ้าค่ารักษาของตัวประกันสุขภาพของคุณพอ มันเบิกได้ตัวเดียว อันนี้เงื่อนไขของเขา ดูให้ดี คนที่ ทำประกันแผนนี้ส่วนใหญ่จะไม่ได้ดู เงื่อนไขของเขาว่า อาการโคม่าคืออะไรบางทีการตลาดบางบริษัทเขาก็จะทำโฆษณาว่าเจอจ่าย ประมาณนั้นเจอจ่าย 500,000 จ่ายล้านหนึ่งอะไรเงี้ยก็ของคุ้มครองก็ต้องไปดูรายละเอียดของเขาอีกทีว่า เจอแล้วจ่ายเลยหรือเปล่าเจอตรวจโรคเจอครั้งแรกปุ๊บแล้วจ่ายเลยหรือเปล่าหรือเจอแล้วต้องมีอาการโคม่า แล้วถึงจ่ายตรงนั้น ส่วนตัวอื่นๆผมมองว่าเป็นองค์ประกอบมากกว่าอย่างเช่นประกันอุบัติเหตุแต่เอาอีกอันนึงที่สามารถช่วย ส่วนตัวผมแล้วสามารถช่วยคุณได้พอสมควรก็คือ ค่าชดเชยในการนอนรักษาตัว ตัวนี้ แต่ต้องรักษาตัวในโรงพยาบาล ไม่ใช่หมอให้กลับมาบ้านแล้วดูอาการหรือว่าอะไรนะครับก็คือต้องนอนรักษาตัวในโรงพยาบาลประกันตัวนี้ถึงจะทำงาน คุณต้องรู้ไว้ก่อน ประกันโควิด -19 ส่วนใหญ่เกือบทุกบริษัทจะจำกัดการทำก็คือ1คน ต่อ1สิทธิ์เท่านั้น ตอนทำประกันโควิด สุขภาพคุณต้องแข็งแรง ประกันโควิดดีไหมคือขึ้นอยู่กับว่าตัวคุณมีประกันอะไรอยู่บ้างถามว่าด้วยเบี้ยมันเท่าที่ผมดูด้วยเบี้ยแต่ละบริษัทก็ไม่ได้สูงมากหลักร้อยก็มี หลัก199 299 499 599 699คือมันแค่หลักร้อยถามว่าเขาคุ้มครอง คือทำเผื่อไว้ดีไหมส่วนตัวผมแล้วก็ขึ้นอยู่กับคุณ ว่า ถ้าคุณกังวลหรือมีความเสี่ยง ก็ทำติดไว้ประกันแต่ละแบบเนี่ย มันมีเงื่อนไขของมันอยู่ดังนั้นเนี่ยคุณควรศึกษาก่อนทำหรือไม่ก็ถามตัวแทนให้ดีว่ามันมีเงื่อนไขอะไรบ้างส่วนตัวผมแล้วเนี่ย คอนเซ็ปต์ผมก็คือไม่ควรทำประกันด้วยความเกรงใจแต่ควรทำด้วยความเข้าใจและเห็นคุณค่าของการมีประกันเชื่อผมสิ